ສະບາຍດີ ມາພົບກັນອີກແລ້ວກັບຄລິບປ່າໆມື້ນີ້ນະ ມື້ນີ້ເຮົາຈະມາເຮັດປີ້ງປາหมึกไข่ໃສ່แผ่นหิน ให้ປາหมึกไข่ ປາหมึกไข่ ตัวใหญ่ๆ มา มาปิ้งกันเลยบัดนี้ นี่แผ่นหินกำลังได้ที่ อ่า นี่ โอ้ กำลังฮ้อนได้ที่ กำลังฮ้อนได้ที่ ว้า บักคักๆ พุ่นนะ ว้า อ่า น้ำแจ่วซีฟู้ดราดบาดนะ
Okay.
แจ่วซีฟู้ด แจ่วซีฟู้ดราดไปเลย อ่า ราด ถอกซะเลย ว้า ไข่เต็มท้องเลยเนี่ย ไข่มัน ลาด ธรรมชาติบ้านเฮาเนาะ โอ้ย คักอีหลี อ่า ดังไฟขึ้น ธรรมชาติบ้านเฮาสงบเงียบคักนะ มาลองกินกันเลยบัดนี้ โอ้ย สีสดใสนี่ กิน กินมันก่อน โอ้ย ร้อนสุดเลย มา มา มากินกันนะ อืม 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 ไข่มัน ลองกินไข่มัน นี่ โอ้โห อืม โอ้ แซ่บๆ เออ เอาตัวมา ตัวเป็นไง มามามา อืม มามากินกันนะ ปลาหมึกไข่ ตัวเป็นไง อืม นุ่มกรอบดี หมึกไข่สดๆ ลอกเหนียวกัน อืม อืม ย่างแผ่นหินกลิ่นหอมหวน ลักษณะ รสชาติดี ไข่มันบางไง หอมดีปิ้งจะแผ่นหิน หอมหินอายกายธรรมชาติ แซ่บดี สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง NK Channel เลยเด้อวันนี้ลาไปก่อน บาย